อ่านแล้วเข้าใจความรู้สึก เปิดโพสต์ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ยิ้มแก้มปริล่าสุดควงหวานใจวิกกี้จดทะเบียนสมรสที่ว่าการอำเภอก่อนเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 17 ที่จะถึงนี้ โดยระบุข้อความว่า 10:49 น.เวียร์เผยว่าพี่ครับทำไมให้มาหลายใบจัง เวียร์เอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่ พี่ตั๊กได้พูดแทรกขึ้นมาว่าผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆ วิกกี้ได้แต่อมยิ้ม ส่วนเก้าก็แอบขำ ย้อนกลับไปตอนเช้า ช่วงเวลา 9:19 น.เจ้าหน้าที่ น้องครับ จดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะ2 คน เวียคิดในใจเลย ใครอยู่แถวนี้บ้างนะ อ๋อ นึกขึ้นได้พี่ตั๊กอยู่ห่างไป3 โล ส่วนไอ้เก้าบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอย เลยรีบต่อสายหา ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ และได้เชิญมาเป็นพยานให้กับเจ้าตัวและวิกกี้ เรียกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของหนุ่มเวียร์อีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ยังเผยอีกว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากๆเลยด้วย จากโพสต์ล่าสุดของหนุ่มเวียร์เห็นได้เลยว่าหนุ่มเวียร์แฮปปี้สุดๆ